ในการเปรียบเทียบนี้นะคะ นุชจะใช้ไฟ key light นะคะ ที่เราจะใช้งานเพียงตัวเดียวเท่านั้น ปิดม่านปิดหน้าต่าง ปิดไฟดวงอื่นๆในห้องทั้งหมดค่ะ นี่คือภาพที่ได้ เมื่อคุณได้ดูภาพเปรียบเทียบนี้ คุณอาจจะได้คำตอบค่ะว่า softbox ตัวไหนที่คุณต้องการ ตัวทางด้านซ้ายมือใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือ softbox ตัวปัจจุบันที่นุชเลือก คลิปนี้เกิดจากความเห่อ softbox ตัวใหม่ล้วนๆค่ะ อยากให้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ ขอสัญญาว่าจะไม่ bias softbox ทั้งสองตัวนี้นะคะ เป็น softbox ที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หกสิบห้า เซนเท่ากัน อันนึงเป็นรูปทรงแบบแปดเหลี่ยมหรือที่เขาเรียกว่า Octabox ส่วนอีกอันนึงเป็นรูปทรงแบบโคมไฟทรงซาลาเปาค่ะ เหมือนโคมไฟจีน เขาเรียกว่า Lantern ทั้งสองตัวนี้เขาเรียกว่า softbox ค่ะ คือช่วยให้แสงนุ่มละมุน แต่ด้วยรูปทรงที่ต่างกัน ทำให้การกระจายแสงของเขาไม่เหมือนกัน มาที่ softbox แบบแปดเหลี่ยมกันก่อนค่ะ อันนี้นุชใช้มาประมาณ สาม ปีได้ละค่ะ คือซื้อมาพร้อมกับไฟของ Godox เอส แอล หกสิบ ดับเบิลยู ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังเป็น key light นะคะ เป็นไฟหลักที่นุชยังใช้อยู่ นุชจะใช้ไฟเซตนี้นะคะ ก็ต่อเมื่อถ่ายทำคลิป YouTube แบบที่ทุกคนเห็นเนี่ยแหละค่ะ แต่เวลาที่ live stream นะคะ นุชก็จะใช้ไฟแบบ สอง ตัวด้านหลังนี้ เพราะว่าพื้นที่จำกัดค่ะ แล้วก็เวลาที่ทำคลิป YouTube เนี่ย นุชก็จะใช้ key light แค่ตัวเดียวเท่านั้น เหตุผลเดียวกันค่ะพื้นที่จำกัด softbox แบบแปดเหลี่ยมเนี่ยใน YouTube เขาก็จะแนะนำกันเยอะมากค่ะ พวกช่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายวิดีโอ Indoor Head Talk อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งนุชก็ซื้อตามเขาเนี่ยแหละค่ะ เขาให้เหตุผลว่า softbox แบบนี้มันจะให้ผลลัพธ์สวยๆแบบ Cinematic Look ก็คือแบบเหมือนการถ่ายภาพยนตร์ถ่ายหนังสั้นอะไรนั่นแหละ เพราะว่า softbox แบบนี้ค่ะจะโฟกัสจะควบคุมแสงได้ดีมาก เพราะว่าด้านข้างที่ทึบๆแบบนี้นะคะ คือมันจะทำให้แสงไม่เล็ดลอดค่ะ องศาไฟก็จะแคบ และถ้าใช้ grid นะคะ องศาไฟก็จะยิ่งแคบขึ้นไปอีกค่ะ softbox แปดเหลี่ยมที่นุชใช้นะคะ ก็เป็น softbox Triopo ขนาด หกสิบห้า เซน ในตอนเปิดคลิปอะที่นุชยก softbox เนี่ยมันจะดูใหญ่ใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงแล้วเขาจัดว่าเป็น softbox ขนาดเล็กค่ะ เหมาะกับการใช้งานแบบถ่าย portrait คนเดียวเนี่ยครึ่งตัวแบบเนี้ย ส่วนมากที่เขาใช้ในสตูดิโอนะคะ ที่จัดว่าเป็นขนาดกลางนะ จะอยู่ที่ แปดสิบ เซนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน แล้วใช้กันอย่างน้อย สอง ดวงด้วยนุชก็ใช้แบบแปดเหลี่ยมเนี่ยแล้วก็ใช้ grid ด้วยนะคะ ก็ใช้พร้อมๆกับตอนที่ซื้อไฟมาก็เกือบเกือบสามปี จุดเปลี่ยนนะคะก็คือตอนรีวิวเก้าอี้ คือความกว้างของไฟนะคะ มันไม่พอที่จะใช้ส่องเราค่ะเวลารีวิวเก้าอี้ทั้งตัว มันก็จะต้องมีจุดที่ตกไฟอย่างเช่น ถ้าเราจะให้ไฟนะคะ ตกที่ตรงตัวเราเนี่ยหน้าก็จะมืด และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเวลาที่นุชถ่าย YouTube เนี่ย ถึงแม้ว่านุชจะมีไฟอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันควรที่จะต้องแบบถ่ายเวลาไหนก็ได้ ถ่ายกลางคืนก็ได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วนุชมักจะถ่ายกลางวันค่ะ เพราะว่ามี key light แค่ตัวเดียว นุชก็เลยจะชอบเปิดหน้าต่างนะคะ ใช้แสงธรรมชาติเข้ามาช่วยด้วย จริงๆลำพัง key light ตัวเดียวอ่ะมันก็เอาอยู่นะ แต่นุชส่วนตัวนุชไม่ค่อยชอบ mood and tone เท่าไหร่ค่ะ มันดูจริงจังเกินไป บางครั้งมันก็ดูเหงาเหงาเศร้าๆ และเมื่อหลายเดือนก่อนมีคนแนะนำมาว่าลองใช้ softbox lantern สิ สวยนะ จากนั้นมานุชก็เริ่มคิดค่ะว่าหรือ softbox แบบโคมไฟแบบ lantern เนี่ยมันจะเหมาะกับเรามากกว่ากัน และพอได้ใช้จริงๆเนี่ยปรากฏว่านุชชอบ softbox แบบ lantern มากกว่า นุชสามารถที่จะถ่ายคลิปในตอนกลางคืนนะคะ หรือว่าถ่ายกลางวันเนี่ยแล้วก็ปิดม่านปิดหน้าต่างทั้งหมดเลยเนี่ย มันก็ให้ความรู้สึกที่สดชื่น สดใส softbox แบบ lantern เนี่ยนะคะ คือเขาก็ให้แสงที่นุ่มละมุนเหมือนกัน เพียงแต่ว่าในเรื่องขององศาของไฟการควบคุมแสงเนี่ย คือเขาจะไม่ได้ควบคุมแสง คือแสงมันจะกระจัดกระจายไปทั่วเลย คือตามลักษณะของโคมเขา แล้วก็ประหยัดไฟกว่า เขาใช้ความสว่างของไฟอ่ะน้อยกว่า และสำหรับ creator สาวๆนะคะ creator ผู้หญิงแบบนุชเนี่ยก็น่าจะชอบ softbox แบบ lantern เนี่ยมากกว่า เพราะว่าเขากระจายแสงได้ดีกว่า เงาน้อยกว่า จัดไฟง่ายกว่า แบบแปดเหลี่ยมเนี่ยเราก็ต้องมานั่งสารวนในการหาองศาที่มันเหมาะสม เพราะว่าถ้าองศาผิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ ใต้ตาเต็มริ้วรอยตึ้ม softbox สองทรงนี้นะคะ ไม่ได้มีแบบไหนดีกว่ากันนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการใช้งานแบบไหน เราต้องการให้คอนเทนต์นะคะ ให้วิดีโอให้ภาพของเราออกมาเป็นแบบไหน ถ้าคุณชอบให้มันได้ cinematic ดูจริงจัง ดูซีเรียส หรือว่าดูเหงาดูเศร้า ก็ต้องแบบแปดเหลี่ยมค่ะ สามารถทำได้ดีกว่า แต่ถ้าคุณต้องการให้มันสว่าง bright ใส สดชื่นขึ้น ต้องเป็นแบบ lantern ค่ะ ในตอนแรกทุกคนจะปวดหัวค่ะ เป็นเรื่องปกติ เพราะในตอนแรกตอนที่เรายังไม่ได้รู้อะไรเลยเนี่ย เราก็แค่ต้องการไฟให้มันสว่างสว่างภาพออกมาสวยๆเฉยๆ แต่ไอ้คำว่าภาพสวยในใจของแต่ละคนเนี่ยค่ะ มันออกมาไม่เหมือนกัน